กราบสวัสดีครับพบกับผม DOOMDREAM Channel ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นน้องไอริในพลังแฝงใหม่เนาะก็เป็นพลังแฝงรวยนะครับ ผมขอเรียกว่าพลังแฝงรวยนะ หรือก็คือพลังแฝง Alchemy นะครับ มันจะมี stack มาให้เราเนาะทุกๆ 15 วิเราสามารถเก็บ stack ได้1 stack นะครับ สูงสุด 3 stack และเมื่อเราโจมตีโดนฝั่งตรงข้ามหรือว่าป้อมของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะทำให้เราได้รับ 25 โกเนาะสูงสุด 1,200 โกนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงเลือกใช้พลังแฝงนี่หรอ เพราะว่าไอริเป็นตัวละครที่ต้องใช้เงินนะครับ ผมเลยลองทดลองว่าถ้าไอริใช้พลังแฝง Alchemy จะคุ้มหรือเปล่า ซึ่งผมได้ไปลองเล่นมาแล้วแหละ ก็ผมได้เห็นข้อเสียของพลังแฝงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือเมื่อเราใช้กับสายตีใกล้เนาะ เราจำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงนะครับ อย่างเช่นไอริเนี่ยเมื่อเจอแพนด้าเนี่ยทุกๆ 15 วิก็ได้รับ1 stack ใช่ไหม เมื่อ stack ผมเต็มครบ 3อ่ะ มันจะไม่เพิ่มนะครับ ฉะนั้นถ้าผมไม่รีบเคลียร์ stack ออกอ่ะ มันจะทำให้เงินผมไม่ค่อยขึ้นนะ แล้วก็พลังแฝงก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราไม่คุ้มนะ ฉะนั้นเราต้องเอาตัวเข้าแลกนะครับ อย่างเนี้ย เอาตัวเข้าไปเสี่ยง เพื่อที่จะทำให้ stack มันหายไปแล้วก็ได้เงินนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าใช้กับตัว carry หรือว่าตัวตีไกลๆอ่ะจะคุ้มกว่านะ เพราะว่าเราสามารถตอดฝั่งตรงข้ามได้แบบระยะไกลได้นะครับ แต่ก็ตานี้ก็มาทดลองเล่นกับไอรินะ ดูว่าจะ work หรือเปล่า ก็ยังชินกับพลังแฝง Devil Awakening อยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องลองเล่นหลายๆตานะ ตัวละครตีไกลที่ผมมองว่าใช้พลังแฝงนี้ได้คุ้มก็น่าจะเป็นไฮยาเตะนะครับ เพราะว่าไฮยาเตะเป็นตัวตีไกลนะ แล้วก็ต้องใช้เงินเพื่อที่จะทำให้ kill ได้เยอะๆนะครับ หรือว่าเพื่อที่จะเก่งนะไฮยาเตะ ฉะนั้นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นก็คือไฮยาเตะนะครับ เดี๋ยวเกมนี้ก็มาดูไอริพลังแฝงใหม่เนาะ ซึ่งมันก็จะเล่นคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราต้องรวยนะ ซึ่งต้นเกมเราจะไม่หวือหวาอะไรมาก เดี๋ยวตอนนี้ผมมาเติมบนก่อนนะครับ ไอริจะเก่งตอนเลเวล 4 นะ แต่ก็ต้องมีของก่อน สไลด์เข้าไปปาดาวกระจายใส่มาหรอกนะครับ เมื่อกี้ก็สไลด์อีก1ครั้ง จะเห็นว่า damage ผมยังไม่เยอะนะ 300 กว่าเฉยๆ เดี๋ยวก็กลับลงไปเคลียร์ creep ที่เลนล่างก่อนนะครับ ก็ตานี้ก็จะเหงาๆเลยนะ เพราะว่าเราต้องใช้เงินนะ ตอนนี้เงินผมก็เพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เงินผมอยู่ที่ 1,200 ห่างกับแพนด้า 200 1,600 แล้วนะครับตอนนี้ ต้นเกมก็จะเหงาๆหน่อยนะ เล่นไอริ แต่ late game อะไอริบอกว่าเดี๋ยวเรามาเจอกัน ก็สำหรับใครอยากดูไอริพลังแฝง Devil Awakening ก็กดดูที่ปุ่มตัว i ด้านข้างได้เลยนะครับ เป็นพลังแฝงมาตรฐานของไอริเนาะ สำหรับไอเทมก็ออกเหมือนเดิมนะครับ รองเท้าต้านสถานะ ดาบตัดฮิล แล้วก็โอนิอาร์มกับ ดาบแดงนะครับ ส่วนไอเทมชิ้นต่อไปก็เป็นทอยนะ ผมก็ออกทอยเอามากันเวทนิดหน่อย แล้วก็ตายเกิดนะครับ ตอนนี้เราบวกกับลิงนะ พลัง เงินผมเท่ากับลิงนะตอนเนี้ย ตอนนี้คลิปล่างเข้าแล้วนะ เดี๋ยวขอกลับไปเคลียร์เลนล่างก่อน ก็เจอแพนด้านะครับ แพนด้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นต้องพึ่งไอเทมกับเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพลังแห่งเงินตรากันดีกว่า ต่อไปผมออกเป็นโอนิอาร์มชิ้นเล็กนะครับ ผมชอบตีเร็วเนาะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็ออกเป็น ดาบตัดเลือดชิ้นใหญ่ไปเลยก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมชอบให้มันตีเร็วก็เลยออกเป็นโอนิอาร์มชิ้นเล็กมาก่อนนะครับ นี่ก็ฟาร์มหาเงินไปก่อนนะ อยากเก่งก็ต้องมีเงินเยอะๆนะครับ มีอะไรก็ตามเก็บไปให้หมดนะครับ มังกรเล็กแล้วก็นก เดี๋ยวผมลงมาเคลียร์คลิปเลนล่างต่อนะ ตอนนี้เมดเราลงมาเติมนะครับ พยายามทำตัวล่อตีนเขาไว้ อิกกี้เปิดแล้วนะครับ เอา ulti ไป แพนด้าหนีนะ ตีไปหนึ่งครั้ง flicker ไปนะครับ ไม่ตายนะ damage ยังขาดอยู่นะตอนต้นเกม ก็ต้องฟาร์มนะ พลังงานเงินตรา ฟาร์มนะครับ ฟาร์ม ตอนนี้เงินผมอยู่ที่ 3,000 โกแล้วนะตอนนี้ ต้นเกมก็จะเหงาๆหน่อยนะครับ ตอนนี้แพนด้าเลือด low นะ แล้วก็ไม่ฝืนนะครับ ฟาร์มต่อไป ฟาร์มเรื่อยๆ ฟาร์มไปนะครับ บอกเลยว่า late game เราเจอกัน ใครเล่นไอริก็ต้องใจเย็นนะ จะรีบบวกตั้งแต่เลเวล 4 ก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้แพนด้าไปแล้ว เดี๋ยวเราเอาป้อมล่างก่อน ก็เก็บป้อมล่างไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตังผมอยู่ที่ 4,200 นะตอนนี้ ดักรอ ผู้โชคดี ผู้โชคดีคือแพนด้านะครับ รอก่อนนะ มาละ สไลด์ไปแล้วก็ปานะครับ เทคนิคปาดาวกระจายให้แม่น สไลด์ไปแล้วก็ตีก่อนแล้วก็ปานะครับ ผมเปิด ulti มาแล้ว ตอนนี้ลูกพี่มา ลูกพี่ลิงมานะครับ ถอยก่อน ถึงเราจะ damage เริ่มแรงแล้วแต่เรายัง 2-2 2-1 ไม่ได้นะ ลูกพี่มาก็ต้องถอยก่อนนะครับ ตอนนี้ลิงของเราดักอยู่พุ่ม buff ฟ้า แต่ก็รู้สึกว่ามันฟาร์มเร็วขึ้นนะ มัน รู้สึกว่ามันมีเงินแล้วมันก็ตีเร็วตีแรงขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้ผมได้โอนิอาร์มแล้วแพนด้ากระโดด ulti มา ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นดาบแดงนะครับ ตอนนี้แพนด้าเข้าบ้านเราผม ulti ไปตีตีตี จังหวะ flicker ตีนะครับ เรียบร้อยเก็บแพนด้าไป บอกเลยว่าตอนนี้ damage ผมเริ่มมาแล้ว ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะสำหรับพลังแฝงนี้ถ้าเรา พยายามไปตีฝั่งตรงข้ามหรือว่าตีป้อมนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ stack มันดองนะ เราต้องเคลียร์ stack บ่อยๆนะครับ จะทำให้เราเร่งเงินของพลังแฝงนี้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะ แต่ถ้าเราไม่ไปตีพลังแฝงนี้ก็แทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เพราะว่า มันแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตอนนี้ผมดักรอที่ buff ฟ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวลาก buff ฟ้าเข้าพุ่มก่อน ตอนนี้พ่อมานะครับ พ่อ ulti แล้วผมกด ulti เข้าไป แล้วสไลด์ไปตีนะครับ เลือดเด้งรัวๆ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟโดนเก็บไป ตอนนี้3มาหลอกกดช็อคนะครับ ผมปาไป ได้2 stack ในคอนี้ก่อนแพนด้าตามมานะครับ แพนด้าตามมาก็สวนเรียบร้อย แพนด้าตกไปนะครับ ตอนนี้ไปคุยกับรากมะม่วง แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้เหมือนมันจะ bug นะ เหมือนผมจะปาดาวกระจายโดนลิเรียนาแต่ stack skill 2ผมไม่ขึ้นนะครับ ก็ขอกลับไปรีเลือดก่อนนะ ก็รีเลือดกลับมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แพนด้าอยู่ L ซ้ายนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ เดี๋ยวผมจะหลอยป้อมกลางก่อนนะครับ กด ulti หนีออกมาเลยนะ กัน damage สูงสุด 8% นะครับ ตอนนี้ลิงเราเข้าไปสวยเก็บ double kill ไป จะเห็นว่าตอนนี้เงินผมนำแล้วนะ พลังแฝงก็ตอนนี้ก็โอเคนะครับ แนะนำนะ แปลกใหม่ดี ก็คล้ายๆพลังแฝงตายเกิดเมื่อก่อนอะที่ไม่รู้จะหยิบพลังแฝงอะไรมาก็หยิบตายเกิดมานะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะหยิบอะไรมาก็หยิบอัลเคมีมานะ ต่อไปผมออกเป็นทอยนะครับ เอามากันลิเลียนา ก็หลอยป้อมเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผมมองว่าไอริตอนนี้มันไม่ใช่ตัว pick แรกๆนะครับ ถ้าเอาไปลง rank มันมีตัวแก้ทางเยอะเนาะ ฉะนั้นถ้าจะเล่นไอริก็แนะนำให้เป็น pick หลังๆดีกว่า เพราะว่ามัน late game เราทำต้นเกมไม่ดี late game ก็พังนะครับ ฉะนั้นผมมองว่าควรจะเป็น pick หลังๆมากกว่านะ อีกอย่างมันเขาปล่อยหลุดแล้วเขาไม่ค่อยแบนไอริกันแล้วนะครับ ตามความคิดเห็นของผมนะ เดี๋ยวก็เอามาเอา dark กันก่อนนะครับตอนนี้ ก็ฮีโร่ที่โกงๆตอนนี้ก็น่าจะเป็นทอนนะ ก็ buff มานะครับ patch นี้กับ ลินดิสซึ่งลินดิสก็ยังไม่เท่าทอนนะครับ ทอนก็โกงกว่า ตอนนี้เราก็เก็บ dark ไปนะครับ score kill ผมอยู่ที่2นะตอนนี้ ไม่ได้ kill เยอะเลยอะ ปาดักไป แพนด้าอยู่กลางนะครับ มาล็อกสไลด์เข้าไปแล้วก็ปาดาวกระจายไปนะครับ เทคนิคก็ที่ผมเคยบอกไว้เนาะ สไลด์เข้าไปตีให้ฝั่งตรงข้าม slow ก่อนแล้วก็ปาดาวกระจายนะครับ ตอนนี้มาละมา3ตัวนะครับ เดี๋ยวตั้งหลักก่อนปาโดนไปนะครับ ตอนนี้ทีมเรามาแล้วนะ ก็ผมสไลด์เข้าไปเลยนะครับ ต่อไปก่อนเนาะ ตอนนี้อาเชมี่ให้เงินผมประมาณ 1,000 นะครับ ซึ่งเงินเดิมผมมีอยู่ 9,000 แสดงว่ามันให้มา 1,000 ซึ่งปกติผมเดิมที่จะมี 8,000 นะครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ พลังเงินตามมันน่ากลัวจริงๆนะครับ แครี่โดนเก็บไปเมื่อกี้ เรามาเคลียร์เลนขวากันดีกว่า บอกเลยว่า 1-1 กับแพนด้าได้นะครับ สไลด์เข้าไปปาไม่โดนนะ ได้ทอยแล้วนะครับ ตอนนี้ชิ้นต่อไปก็ออกเป็นตายเกิดนะครับ สำหรับใครไม่กลัวตายก็ แรงๆก็ออกเป็นดาบแดง2เล่มเลยนะ <laughs> จังหวะนี้โชว์โง่ไปนิดนึงนะครับ โดนสตันไปนะ แพนด้า shutdown ลิงเรานะครับ ก็ผมจะอ้อมมาดักเอาลิงนะ 1-1 กับลิงนะครับ ปาดักไปไม่โดน ผมกด ulti ไปนะครับว่าอิกกี้มาสวยเรียบร้อยนะครับ ความเสียหายจริงอยู่ที่ 1,600 เนาะ ก็พอดีนะครับ มีทั้งความถึก แล้วก็มีทั้ง damage ตอนนี้ตีป้อมละ ตีป้อมสูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะ อาจจะจบเกมได้นะครับตอนนี้ ก็จังหวะนี้ก็โชว์โง่ไปอีกหนึ่งนะครับ กะว่าจะไปตีป้อมให้แตกนะ แต่ไม่ได้ ตอนนี้เลือดก็ low นะครับ เพื่อความชัวร์เดี๋ยวกลับไปรีเลือดก่อนดีกว่า ก็กลับไปรีเลือดมาเรียบร้อยนะครับ เข้ามาก็ fight เปิดประเด็นเลย กด ulti ไปนะครับ กดตีกดตีไปเลือดเด้งรัวๆนะครับ ตอนนี้ โดนมาหลอกปัดเข้าไป 1,900 แรงนะ มาหลอกปัดแรงกว่าเรานะครับ เพราะว่า ปรับมาใหม่เนาะ ก็เรียบร้อยเกือบตายนะครับ ปาดดูดเลือด ปาดดูดเลือด ผมก็สงสัยว่าทำไมมาหลอกมันออกเป็น tank แต่ก็ damage แรงนะ สำหรับใครที่อยากเล่น tank damage แรงๆก็แนะนำให้เป็นมาหลอกนะครับ แต่ผมรู้สึกขัดใจนิดนึงที่มันสามารถขัด skill 1ได้ ผมว่าการขัด skill 1ไม่ได้เป็น signature ของมาหลอกเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่า patch เนี้ยมาหลอกบางนะครับ เดี๋ยวต้องไปทดลองเล่นอีกหน่อย ตอนนี้เพื่อนเราตายไป2นะครับ ทำการดักพุ่มลิงเข้ามาในพุ่มตอนนี้กด ulti ไปไล่ลิงไปนะครับ ลิงหนีไหมหนีไม่รอด ก็รอดไปนะครับ <laughs> ลิงรอดนะตอนนี้ แล้วกระจายแรงนะครับ 2,600 เป็นอีกตัวที่สามารถเคลียร์ creep ได้เร็วนะครับ เพราะว่า skill 1แรงนะ ได้ยินข่าวมาว่า patch หน้าไอริจะ nerf นะครับ แต่ยังไม่ได้รู้รายละเอียดดีๆ เดี๋ยวก็ไปขอไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แต่รู้สึกว่า patch หน้าจะ nerf ลงนะ ถ้าใครอยากเล่นก็แนะนำให้รีบๆเล่นนะครับ ซึ่ง patch เนี้ยก็เอาต้านสถานะของ ulti ออกนะ ก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเก็บ dark กันก่อนดีกว่า พลังแฝงอาเชมี่น่าจะเต็มแล้วของผมตอนนี้เงินผมมีประมาณ 13,000 นะครับ ได้พลังแฝงช่วยมาเยอะเลยนะ ประมาณ 1,200 ผมมองว่าถ้าทอนใช้พลังแฝงอาเชมี่น่าจะโกงนะครับ เพราะว่าทอนเป็นตัวที่ต้องพึ่งเงินเหมือนกันนะ แล้วถ้ามีติมี่โรมก็น่าจะทำให้เงินเร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มองว่าน่าจะโกงอะถ้าทอนลองไปเล่นต้องไปลองเล่นดูแล้วแหละ ตอนนี้ป้อมฝั่งตรงข้ามแตก3แล้วนะครับ ป้อมแตก3บอกเลยว่าหมดโอกาสชนะนะ โอกาสที่จะพลิกมาน้อยนิดนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวทำการกดดันหน้าป้อมไปก่อนนะ ถ้าสมมุติทอนใช้พลังแฝงอาเชมี่ผมมองว่าน่าจะโหดพอตัวนะครับ เพราะว่าทอนเป็นตัวที่ต้องใช้เงินเนาะ และอาเชมี่ก็ทำให้เงินมีตอนต้นเกมนะครับ แต่ถ้าไป combo กับตีมี่ผมก็น่ามองว่าน่าจะเกิดเร็วอยู่นะ ก็เป็น combo ที่น่าสนนะครับ ตอนนี้บ้านฝั่งตรงข้ามแตก3แล้วนะ ตุ๊บตับต่อมแต้มก็ตายไปนะครับ แล้วก็ทำการกดดันหน้าป้อมนะครับ ตอนนี้ลิงเข้าไปแล้วมาหลอกช็อกนะครับ ลิงกด ulti มาผมตายแล้วเหลือขายสลับเป็นไอเทมชิ้นที่7กดเคียวมานะครับ ตีมาหลอกได้เลือดเด้งกลับมานะ ก็อิกกี้เก็บงานไปนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือลิเลน่าแค่ตัวเดียวนะ ก็น่าจะชนะนะครับ ตอนนี้ตุ๊บตับต่อมแต้มเข้ามาบ้านแล้วผมก็ทำการตีบ้านไปแล้วไม่รอแล้ว ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไอริพลังแฝงอัลเคมีนะ ผมก็มองว่าถ้าเราใช้พลังแฝงอัลเคมีให้โดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามในเวลาตอนต้นเกมบ่อยๆ แล้วก็ให้โดนๆน่ะ ผมก็มองว่าเป็นพลังแฝงที่ยังโอเคนะครับ แต่จะโอเคมากกว่าถ้าใช้กับตัวที่ระยะตีไกลๆนะครับ ก็ตานี้ผมก็ได้ MVP ไปนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's.